พุทธประวัติตอนที่ 7พระบริษัทเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วน เพื่อสั่งสมพระบารมีให้เต็มที่ ตั้งแต่นึกในใจมา7อสงไขย เปล่งวาจาอีก9อสงไขยรวมแล้วเป็น
16 อสงไขย
จ้ะ16อสงไขยเพราะฉะนั้นคำว่าอสงไขยเนี่ยจะมีใช้ เฉพาะ ผู้ที่มีรู้มีญาณ ถึงจะรู้นะ อสงไขยนี่จะต้อง เข้าถึงวิชาธรรมกาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไปรู้เห็นในธรรมกาย จึงคำนวณเป็นระยะเวลามา ไม่งั้นไม่รู้จักหรอกมหากัปเอ้ยอันตรกัปเอ้ยอสงไขยเอ้ย ต้องรู้เห็นได้โดยธรรมกาย จนถึงอสงไขยที่17ในมหากัปที่นับไม่ถ้วนนี้ มีมหากัปอันประเสริฐชื่อว่าอันนี้ต้องจำละ สารมันดกัป สารมันดกัปมีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้น4พระองค์ กัปนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ลงท้ายคำว่ากร กอไก่รอเรือกรกรกร หนึ่ง พระตัณหังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า สองพระเมธังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า สามพระสรณังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า สี่พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมโพธิสัตว์ของเรา ได้พบพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์แล้ว แต่ก็ไม่ได้รับพุทธพยากรณ์ ไม่ได้รับเลย เพราะเหตุที่ บารมียังไม่เต็มเปี่ยม แม้ปรารถนาพุทธภูมิมาแล้วเนี่ย นึกในใจเปล่งวาจา16อสงไขยมา ถึงกับที่อสงไขยที่17เนี่ย พบสามพระองค์บารมีไม่เต็มนี่ ไปทำบุญแล้วตั้งความปรารถนาเปล่งวาจานะ ท่านเฉยๆนะ
อ๋อ
ท่านก็ ให้ศีลให้พรกันไปหรือไม่ก็เทศธรรมว่า
ครับ ครับ
ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อะไรต่างๆจะได้อานิสงส์อะไรต่างๆเขาจะดูพุทธการกธรรมนะ แต่พอมาถึงในพระองค์ที่สี่คือพระ
ที่ปางกร
ทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นครั้งแรกที่พระบรมโพธิสัตว์ของเราได้รับพุทธพยากรณ์เห็นไหม บารมีมาเต็มเปี่ยม ใน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ เรื่องก็มีอยู่ว่า ย้อนหลังจากภัทรกัปนี้ไปอีก4อสงไขยกับอีกแสนมหากัป คือณ ปัจจุบันนี้ ถอยหลังไป
ครับ
4อสงไขยแสนมหากัปบวก 2,500 กว่าปีนั่นแหละ ณพระนครอมรวดี ซึ่งเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้าวน้ำซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของผู้มีบุญ ในพระนครอมรวดีนี้เนี่ย มีมานพท่านหนึ่งชื่อว่าสุเมธ ท่านได้ถือกำเนิดมาจากตระกูลที่ดีที่สุดในยุคนั้น ซึ่งเป็นตระกูลพราหมณ์ ท่านเป็นชายหนุ่มรูปงาม แล้วก็มีผิวพรรณผุดพองหน้าเลื่อมใส ท่านสุเมธเป็นผู้คงแก่เรียน ศึกษาจบไตรเพทแตกฉานในศิลปะทุกประการ ต่อมาไม่นานมารดาบิดาของท่านได้ถึงแก่กรรมตั้งแต่ ท่านสุเมธยังเป็นหนุ่ม บริวารผู้จัดการผลประโยชน์ ได้นำบัญชีทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูล มาให้ท่านสุเมธดูพร้อมกับพาไปที่ห้องเก็บสมบัติ ภายในห้องเก็บสมบัติเต็มไปด้วยทองเงินแก้วมณีและรัตนชาติต่างๆมากมาย บริวารผู้จัดการผลประโยชน์ได้บอกให้ท่านสุเมธทราบว่า นี่คือสมบัติตลอด7ชั่วตระกูลทั้งหมด ขอท่านจงครอบครองทรัพย์สมบัติทั้งหมดเหล่านี้เถิด ท่านคิดอย่างนี้มารดาบิดา ปู่ย่าตายาย ตลอดจนทวดของเรา ได้สะสมทรัพย์เหล่านี้ไว้มากมายมหาศาล เก็บเอาไว้ให้ลูกนี่แหละ เก็บไว้ให้หลานมีความคิดว่าเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนี่แหละ สั่งสมไว้ ด้วยความรักลูกรักหลานแต่ลืมรักตัวเองไป ที่จริงก็ ไอ้ความปลื้มที่ได้รักลูกรักหลานก็ได้หน่อยเงี้ย ปลื้มว่าเราได้รักลูกรักหลานจะเก็บทรัพย์เอาไว้ให้ แต่เมื่อไปสู่ปรโลก ก็ไม่สามารถนำทรัพย์สมบัติเหล่านี้ ไปได้แม้เพียงกหาปณะเดียว รักลูกรักหลานเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลาน ถ้าไอ้ลูกหลานเนี่ยมันทำบุญไม่เป็นหรือไม่ทำบุญ หรือไปผลาญสมบัติซะ อันนี้อันตรายทีเดียว หรือไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมไม่เป็นสัมมาทิฏฐิ เรารักฟรีนะ เอาทรัพย์ให้ฟรี แต่ตายแล้วเนี่ยเรามายืนเฝ้ามาบอกเขาก็ไม่ได้ยิน เพราะมันอยู่คนละภพคนละภูมิเห็นไหม แต่นี่ท่านได้คิด เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะได้คิดแบบท่านเนี่ยมีเท่าไหร่นี่เอาติดตัวไปในภพบึงนะ อย่างถูกหลักวิชาเลย เพราะฉะนั้นชาตินี้เรารู้แล้วนี่ ทำบุญได้มันเต็มที่ ดังนั้นเนี่ยต้องคิดกันให้ดีๆนะ ให้มันถูกหลักวิชา เราจะหาวิธีเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้ติดตามตัวเราไปในภพเบื้องหน้าให้ได้ นี่ท่านคิดอย่างนี้นะ แล้วท่านทำไงรู้ไหม เดินขึ้นไปบนชั้นบนของปราสาท ไปนั่งคิดพินิจพิจารณา โอ้การเกิดเป็นทุกข์ การเจ็บป่วยก็เป็นทุกข์ การตายก็เป็นทุกข์ ตัวเรานั้นย่อมมีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาไปคิด ไปใคร่ครวญน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่คิดอย่างนี้เนี่ยอยากจะทำบุญแล้วเนี่ยลูกหลานนี่นะ จะไปห้ามทำไม่ให้ทำนะบาปนะ เพราะความคิดอย่างนี้เนี่ยท่านกำลังจะเอาสมบัติติดไปในภพเบื้องหน้าแล้วเราไปลูกเวลาเราก็จะได้บุญด้วยต้องสนับสนุนท่าน อย่าไปกลัวว่าท่านเอามาทำบุญแล้วเราอด เราแม้ได้ทรัพย์มาถ้าไม่มีบุญรองรับก็รักษาไม่ได้แต่ถ้าเราสนับสนุนให้ท่านทำบุญเนี่ยเราก็มีส่วนแห่งบุญนั้นด้วยบุญนั้นจะดึงดูดทรัพย์ให้มันเกิดขึ้น และโดยธรรมดานะบิดามารดาย่อมมีความรักลูก ทำไม่หมดหรอก ก็จะแบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้เพื่อ ความรักตัวแทนความรักเอาไว้ให้กับลูก ไปตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน คือนอกเหนือจาก ให้กำเนิดเลี้ยงดูส่งเสริมให้เราเรียน ถ่ายทอดประสบการณ์ก็จะให้ทรัพย์จำนวนหนึ่งเอาไว้ ท่านก็จะทำในส่วนที่ท่านสามารถทำได้อย่างมีความสุขใจ เพราะนั้นลูกบางคนไปคิดอย่างนี้เนี่ยไปหวงไปห้ามเพราะกลัวมาทำบุญหมด แล้วตัวจะอด อย่าบาปทีนี้มันก็จะมีผลในภพชาติต่อไปเนี่ย ตัวจะลำบากเลยถ้าไปห้ามการสมบัติไว้ การบุญไม่ให้พ่อแม่ทำบุญเนี่ย พอถึงตัวบ้าง ตัวจะเกิดมายากจน เราจะไม่ไปเกิดในตระกูลที่ มีทรัพย์ แล้วเวลาจะทำบุญที่มันยากยาก ลำบากมากทีเดียว เพราะฉะนั้นจานะอย่าไปทำให้มันถูกหลักวิชาซะ เราควรแสวงหาอมตะธรรมที่ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายไม่มีความทุกข์มีแต่ความสุขล้วนๆเราควรใช้ร่างกายอันเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกปฏิกูลนี้ แสวงหาทางพ้นจากทุกข์ให้ได้ เห็นไหมคือท่านจะใช้กายมนุษย์เนี่ย เพื่อประโยชน์อันสูงสุดทีเดียว คือการแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ สั่งสมบุญ เสมือนกับความสุข อันนี้เป็นข้อประมาณนะที่ท่านไปนั่งคิดบนยอดปราสาท เหมือนความสุขย่อมเป็นปฏิปักษ์ต่อความทุกข์ ฉันใด วัฏฏะสงสารก็ย่อมมีหนทางหลุดพ้นได้ฉันนั้น คือ ย่อมมีทางหลุดพ้นการหลุดพ้นก็เป็นปฏิปักษ์ต่อการไม่หลุดพ้นนั่นแหละ เมื่อของร้อนมีอยู่ ของเย็นเนี่ยความเย็นนั้นเป็นเครื่องระงับความร้อนนั้น ก็ย่อมมีฉันใด แม้ความสงบเย็นนั้นเป็นเครื่องดับความร้อนด้วยไฟ คือราคะโทสะโมหะ ก็ย่อมมีฉันนั้น นี่ท่านเริ่ม มีความคิดว่า มีทุกข์ก็ต้องมีทางพ้นทุกข์ เมื่อความชั่วมีอยู่ คือคิดของคู่กันความดีก็ต้องมีฉันใด เมื่อความเกิดมีอยู่ ความไม่เกิดก็ย่อมมีฉันนั้น คือจะมีความคิดที่แตกต่างจากมนุษย์ทั่วๆไป เมื่อบุคคลตกในหลุมคูถเห็นสระมีน้ำสะอาดเต็มเปี่ยม แต่ไม่ล้างตัวที่สระนั้น จะเป็นความผิดของสระน้ำนั้นก็หาควรไม่ เมื่อสระน้ำคืออมตะธรรมเป็นเครื่องชำระมลทินคือกิเลสมีอยู่ แต่ไม่ยอมแสวงหาอมตะธรรมนั้นจะถือว่าเป็นความผิดของอมตะธรรมก็ หาควรไม่แต่เป็นความผิดของบุคคลนั้นเอง เมื่อบุคคลถูกศัตรูรุมล้อม ช่องทางหนีไปก็มีอยู่แต่ไม่ยอมหนี จะเป็นความผิดของช่องทางนั้นก็หาไม่
หาไม่
เพราะฉะนั้นลำไม่ดีแล้วจะไปโทษ
กรีดว่ากรอง
ไม่ได้ บุคคลผู้ถูกกิเลสห่อหุ้มยึดติดไว้ ช่องทางหมดกิเลสไปสู่อมตะมหานครก็มีอยู่ แต่ไม่แสวงหาช่องทางนั้นจะเป็นความผิดของ อมตะมหานครนั้นก็หาไม่ บุคคล ผู้เจ็บป่วย เมื่อหมอรักษาโรคมีอยู่แต่ไม่ยอมให้หมอรักษา จะเป็นความผิดของหมอก็หาไม่
หาไม่
นี่โอ้อุปมาท่านเยอะแยะเลย บุคคลผู้ได้รับทุกข์ถูกความเจ็บป่วยไข้คือกิเลสเบียดเบียน และไม่แสวงหาครูบาอาจารย์ที่รู้หนทางพ้นทุกข์จะเป็นความผิดของครูบาอาจารย์นั้นก็หาไม่ได้ฉันนั้น นี่ก็เป็นความรู้สึกนึกคิดบนยอดปราสาทนะจ๊ะ ธรรมดาเจ้าของเรือ ย่อมทิ้งเรือที่เก่าคร่ำคร่าผุพังมีน้ำรั่วเข้าไปได้น่ะ อย่างไม่มีความอาลัยฉันใด เราก็จักทิ้งสังขารร่างกายนี้ ซึ่งมีของไม่สะอาดไหลออกจากทวารทั้ง9แห่ง อย่างไม่มีความอาลัย เพื่อไปยังอมตะมหานครฉันนั้น ร่างกายนี้ท่านอุปมาดีเนี่ย ซึ่งเป็นความจริงด้วย บุคคลถือรัตนชาติเดินทางไปกับพวกโจร เห็นภัยที่จะเกิดขึ้นกับตนเพราะมีรัตนชาติอยู่ จึงรีบหนีโจรเหล่านั้นไปฉันใด ร่างกายนี้ก็เป็นเสมือนกับโจรปล้นรัตนะ เพราะถ้าความอยากเกิดขึ้นในร่างกายนี้ธรรมรัตนะคืออริยมรรคของเรา ก็จักพินาศไป ดังนั้นเราทิ้งร่างกายนี้อันเปรียบเสมือนโจรแล้วเข้าไปยังนครคืออมตะธรรมก็ฉันนั้น ท่านสุเมธจึงคิดตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะออกบวช เพื่อแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ จะออกบวชแล้ว เพราะนั้นแสดงว่าเพศนักบวชนี้เป็นเพศ ที่ถูกต้อง เป็นชีวิตที่ถูกต้องในสังสารวัฏ ท่านได้สละทรัพย์สมบัติของตนทั้งหมดเป็นมหาทานกับชนในเมืองมีคนกำพร้าและคนเดินทางเป็นต้น เอาทรัพย์ออกมาบริจาคเลย แล้วก็เดินออกจากอมรวดีนครคนเดียว มุ่งตรงสู่ธรรมิกบรรพตในป่าหิมพานต์ เข้าป่าไปเลย เข้าป่าไป ผู้มีบุญเนี่ย พอตั้งใจจะออกบวชทำความดีให้มันยิ่งกว่าปกติ เรื่องนี้ จะสะเทือนไปถึงสวรรค์ นี่เป็นเรื่องปกติธรรมดา ของผู้มีบุญที่สั่งสมบุญมา อย่างอุกฤษ พอถึงขีดถึงคราว มันต้องบุญเยอะๆนะบุญน้อยๆถ้าไม่มาเราไม่มีอารมณ์มา พอบุญเยอะไม่มาไม่ได้ ท้าวสักกะทรงเห็นพระบรมโพธิสัตว์ กำลังเดินเข้าไปในป่าหิมพานต์ทราบว่าวันนี้ จะถึงไปถึงที่พักละ คือจะไปหาที่พักปฏิบัติธรรม จะบวชจะเป็นนักบวช นี่ ท่านร้อนอาดขึ้นมาเลยอาดที่นุ่มๆกระด้างขึ้นมาแล้ว แล้วท้าวสักกะจึงตรัสเรียกวิสุกรรมเทวบุตรมาแล้วก็สั่งว่า วันนี้ท่านสุเมธบัณฑิต จะออกบวช ขอให้เธอจงเนรมิตที่อยู่กับท่านสุเมธบัณฑิตเถอะ คือ มันก็จะเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่เทวดาจะต้องมาใช้ เทวานุภาพ บวกกับบุญของพระโพธิสัตว์ ที่จริงถ้ามีเงินเยอะท่านก็ไปสร้างเองก็ได้นะ แต่ท่านไม่เอาละแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีไม่มีมีคนมาก็จะนั่งคนมาไม่คิดว่าจะไปก่อสร้างอะไร ถ้ามีเรือนว่างไว้ก็ จะไปอยู่เรือนว่างถ้าเรือนไม่ว่างก็ไม่อยู่ หรือถ้าไม่มีเรือนจะอยู่ก็ไปอยู่โคนไม้ อยู่ถ้ำมั่งอยู่อะไรต่างๆท่านก็ไม่ได้คิดจะไปก่อสร้างอะไรก็ ทรัพย์ก็ให้ก็ไปหมด แต่ว่าพระอินทร์กับเทวดาเนี่ยทนไม่ได้เพราะบุญท่านบันดาล บุญเนี่ยบันดาลไว้ทำบุญไว้เถิด พอถึงขีดถึงคราวบุญจะบันดาลให้ ความอัศจรรย์เนี่ยมันเกิดขึ้น วิสุกรรมเทวบุตรก็ได้รับ พระดำรัสบัญชาของท้าวสักกะแล้วก็ มาเนรมิตอาสมมันเงียบสงบ อันนี้เป็นภาพสมมุตินะ และก็ที่จงกรมอันน่ารื่นรม โดยที่ ท่านสุเมธที่ท่านไม่ได้รู้เรื่องหรอกนะ ท่านไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านี้ คือมีก็อยู่ไม่มีก็แล้วไป ไอ้นั่นเป็นปกติธรรมดาของท่าน เพราะถ้าท่านอยากจะมีท่านก็เอาเงินนั้นมาสร้างนั้นดีกว่า ท่านเฉยๆมาเนรมิตที่อยู่ โอ้สวยเลยรอบๆบริเวณอาสม มีดอกไม้ไม้ผลไม้ดอก ไม้ดอกให้ชื่นใจไม้ผลเอาไว้ให้อิ่มท้อง พร้อมกับบ่อน้ำที่สะอาด แล้วก็ไม่ให้มีสัตว์ร้ายอยู่นกที่มีเสียงร้องน่าสะพรึงกลัวเป็นที่สงบสงัดในการประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วก็เนรมิต ทางจงกรม มีที่พิงจงกรมนี่นะคือถ้าเดินเดินเมื่อยก็ไปยืนพิงได้ ส่วนภายในศาลานั้นเนรมิตสิ่งที่ควรแก่สมณะบริโภคมีบริขารของดาบสเช่นผ้าเปลือกไม้เป็นต้น มีอุปกรณ์การบวชพร้อมบริขารพร้อมเลย อย่าลืมว่าตอนนั้นบวชเป็นดาบสนะ อัฐบริขารแบบพระยังไม่มี แล้วก็จารึกอักษรไว้ที่ศาลานี่แหละ ถ้าใครมีความประสงค์ที่จะออกบวชก็จงถือเอาบริขารนี้ เอาไปบวชเถอะ พอเนรมิตเสร็จเรียบร้อยก็กราบเทวโลกหมดหน้าที่แล้ว ท่านสุเมธเดินมาถึงอาสม ก็สังเกตดู รอบๆอาสมเอ๊ไม่เห็นมีรอยเท้าเลยเนี่ย รอยเท้าสัตว์ก็ไม่มีรอยเท้ามนุษย์ก็ไม่มี ก็เลยคิดว่า เราบรรพชิตที่อาศัยอยู่ที่พักนี้คงจะไปแสวงหาอาหาร ที่หมู่บ้านใกล้ๆนี้มั้ง ก็เลยนั่งรออยู่ที่รอบๆอาสม คอยตั้งนานไม่มีใครมาเลย เลยเราเข้าไปข้างในดีกว่า พอเข้าไปในอาสมเห็นอักษรจารึกไปที่ฝาผนัง แต่ใครมีความประสงค์จะออกบวชก็จงถือบริขารนี้ไปแล้วจงบวชเถิด เราจะเอาสิ่งของเหล่านี้ที่ควรแก่สมณบริโภค ออกบวชเป็นดาบส นี่ก็เป็นอานุภาพบุญที่พระบรมโพธิสัตว์สั่งสมมา16อสงไขย ที่จริงสมบัติท่านจะเอาเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าบริขารแบบนักบวช คือตั้งสมถะ สันโดษมักน้อยไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะยินดีปัจจัยตามมีตามได้โจรมาเห็นแล้วโจรก็ไม่อยากได้ ท่านสุเมธก็ได้เปลื้องผ้าสาดกอย่างดีออก แล้วก็นุ่งห่มผ้าเปลือกไม้พร้อมกับบริขารในยุคนั้น มีปีติเบิกบานโอ้ยเราอยู่ในเพศนักบวชแล้วเนี่ยเห็นไหม ตอนนั้นไม่ต้องมีพระอุปัชฌาย์เรียกว่ามีศรัทธาจะบวชบวชกันเลย ผ้าเปลือกไม้ได้แก่ผ้าที่ทำจากเปลือกในของต้นไม้ ที่มีความนุ่ม เย็บต่อกันด้วยหญ้ามุงกระต่าย เป็นยังไงครูไม่ใหญ่ไม่รู้จักนะ ประกอบกันเป็นชิ้นๆแล้วก็ทำเป็นผ้านุ่งผ้าห่ม พอบวชปั๊บ บำเพ็ญสมณธรรมเลย เหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราบวชได้วันหนึ่งรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง นั่งธรรมะ ไม่เคยขาดจนวันสุดท้ายของชีวิต นี่ท่านเริ่มเลยเดินจงกรมก่อน นึกถึงเพศนักบวชของตนแล้วปลื้มว่าโอ้เป็นเพศที่สมบูรณ์ที่สุด การบวชของเรานี่สง่างามจังเลย นี่คือเรื่องราวพุทธประวัติตอนที่ 7จ้า